อาจารย์คะเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคมเนี่ยมีปรากฏการณ์ซึ่งเป็นที่ฮือฮามากเลยก็คือเกิดสุริยคราส เขาบอกว่าอาทิตย์ดับเนี่ยในราศีมังกรหมายความว่ายังไงอะคะ
คืออาทิตย์ที่ดับอยู่ในราศีมังกรเนี่ยนะคะเอาเอาตามความเป็นจริงก่อนเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เคยเคยวางเอารูปแผนที่ให้ลูกศิษย์ดูนะว่าแนวพาดผ่านที่มองเห็นได้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พูดไปตามประสบการณ์
ค่ะ
ซึ่งไม่ได้มีอยู่ในตำรานะคะว่า ในลักษณะของ แนวสุริยคราสพาดผ่านอย่างเงี้ยจะเกิดแผ่นดินไหว
อืม
แนวเปลือกโลกซึ่งถ้าเราพูดตามเหตุผลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนในวันที่สิบห้ามกราเนี่ย เกิดดาวเรียงกัน นะคะที่ที่ราศีมังกรแล้วอาทิตย์นั้นน่ะ
ค่ะ
ก็ถูกการเบียดเบียนนะคือราหูมีองศาที่ทับข้ามราศี
ค่ะ อืมค่ะ
มีเงาที่บดบัง
ค่ะ
นะซึ่งจะมองเห็นได้ชัดในอย่างของประเทศไทยเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์
อืมค่ะ
ทางภาคเหนือก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะแนวพาดผ่านอยู่ภาคเหนือ
ค่ะ ค่ะ
เราก็อนุมานได้ว่าโลกเราเนี่ยจะอยู่ที่ราศี กรกฎ
ค่ะ
เราถึงมองเห็นในสุริยคราสแม้โลกเราเนี่ยอยู่ที่ราศีกรกฎ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะทับซ้อนกับดาวอังคาร นะซึ่งเดินโคจรที่ผิดปกติอยู่ นั้นในเรื่องของ ความรุนแรงในเรื่องของสงครามในเรื่องของแผ่นดินไหว ในเรื่องของดินฟ้าอากาศแปรปรวนเนี่ยสามารถที่จะเกิดขึ้นได้
อ๋อ
ทั้งนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าอย่างที่เคยอธิบายไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะว่าเมื่อไรก็ตามที่อาทิตย์พุธศุกร์มาเรียงกันและดับกันอยู่ในราศีใดเนี่ยตรงกันข้ามซึ่งเป็นโลกซึ่งรับตรงนั้นเนี่ยหมายความว่ามีจุดดับหรือการระเบิดขึ้นใน ดวงอาทิตย์ที่เรียกว่าไฟบรรลัยกันและการระเบิดนั้นมันส่งกับผลถึงโลก
ค่ะ
มันทำให้ก่อให้เกิดแผ่นดินไหวดินฟ้าอากาศแปรปรวนและอาจจะไปถึงตลอดปี
ค่ะ
เพราะว่าการเคลื่อนไหวของเปลือกโลกเนี่ยมันไปเป็นเป็นเป็นลูกคลื่นนะนะมันก็จะเกิดแผ่นดินไหวโดยลำดับ
อืม ค่ะ ค่ะ ทีนี้ถึงแม้ว่าอาทิตย์จะดับในราศีมังกรแต่เวลาที่ที่อาทิตย์ดับนะคะกลับไปตรงกับราศีพฤษภ เป็นไปได้ไหมคะว่าสองราศีนี้เท่านั้นเลยที่จะได้รับผลกระทบจากการเกิดสุริยคราสในครั้งนี้
คือบางทีเนี่ยนะคะการพยากรณ์เนี่ยเราไม่อาจจะบอก เป๊ะลงมาได้ว่าเกิดกับใครอย่างไร
ค่ะ
เพราะว่าในสิบสองราศีเนี่ยนะคะมันเป็นภพของแต่ละคนนะคะ นะคะแล้วก็ในดวงชะตาในดวงในในภพนั้นๆมีดาวอะไรรับอยู่
อืมค่ะ
นะถ้าเกิดเป็นดาวที่เข้มแข็งอย่างยิ่งเนี่ยอย่างสมมติว่าคนที่มีลัคนาราศีมังกรนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อาทิตย์โคจรเข้าสู่มังกรแล้วเนี่ยเกิดมีปัญหาตรงราศีมังกรแต่ในดวงชะตาของเขามีดาวที่เข้มแข็งอยู่เช่นดาวเสาร์หรือดาวอังคาร
ค่ะ
รองรับอยู่ นะก็เพียงแต่เขาควบคุมอารมณ์แค่นั้นเอง
อืมค่ะ
แต่ก็ไม่ได้มีผลเขาอาจจะมีผลงานที่ยิ่งใหญ่ด้วยซ้ำไป
อ๋อค่ะ
นะคะแต่เป็นไปในด้านของเอ่อเรียกว่า ในทางไม่ใช่ในทางบุญญาฤทธิ์นะคะนะคะตรงกันข้ามกันเป็นในทาง
ค่ะ
เรียกว่าต้องใช้ความสามารถที่จะได้มาอย่างเช่นดีต่ออาชีพทหารตำรวจ
อ๋อ
ทำให้อาชีพนี้มีกำลังมีพลังอำนาจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
มันอยู่ที่ดาวรองรับนะส่วนราศีพฤษภนั่นคือเราจับเวลาณ ช่วงที่เกิด
ค่ะ
จุดกำเนิดนั้นอยู่ที่ราศีพฤษภ นะเหมือนกับดวงเกิดอะไรที่ไม่เป็นมงคลคือเราจับที่ณเวลาที่เป็นมงคลเหมือนเวลาเกิดเวลาช่วงปีอะไรเงี้ยนะคะหรือทำบุญขึ้นบ้านใหม่เราจับลัคนาในเวลาที่เป็นมงคลส่วนเวลาที่ไม่เป็นมงคลนี่ล่ะเราก็จับว่ามันอยู่ที่ราศีพฤษภ
อืมค่ะ
ซึ่งทำให้ผลของการเกิดสุริยคราสในราศีมังกรเนี่ยอยู่ในภพสุภะ
อืมค่ะ
นะคะหมายถึงความเจริญในโลกนี้เนี่ย มันถูกทำลายลง นะจะถูกทำลายด้วยธรรมชาติถูกทำลายด้วยมนุษย์ได้ทำลายธรรมชาติของโลกหรือว่าเกิดมีคดีความอย่างแพร่หลายหรืออย่างหนักที่สุดคือสภาวะสงคราม
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะคือมันมีปัญหาในเรื่องของการเมืองการปกครองและเศรษฐกิจมีอุบัติการณ์ที่จะเกิดขึ้น
ค่ะ
อย่างนี้คือเราเปรียบเทียบ พอมาเข้าดวงชะตาบุคคลนะชาวราศีพฤษภมังกรกัน ได้รับผลเหมือนกันหมด
อืมเพราะว่าเป็นธาตุดินเหรอคะ
นะคะคือคือได้รับผลค่ะ เป็นธาตุดินเพราะดินมันสั่นสะเทือน
อ๋อค่ะ
แล้วก็เกิดสุริยคราสในราศีธาตุดินธาตุดินก็สะเทือนหมด
อ๋อค่ะ